ไส้เดือนเหล่านี้จะออกจากดินเพื่อหนีน้ำท่วมในช่วงน้ำหลาก และจะเห็นภาพของชาวบ้านออกหาไส้เดือนเป็นประจำทุกปี กลายเป็นฤดูทำเงินให้กับคนในพื้นที่มานานหลายสิบปีครับ
นครพนม เมืองงามริมฝั่งโขง เชื่อมโยงสัมพันธ์ไทยและลาว หลากหลายวัฒนธรรมงามค่า ไทยลาว เวียดนามและจีน ชวนคนหนุ่มสาว มาเที่ยวชมความงามอีสานเมืองสวรรค์ริมโขงนครนครพนม
ชาวบ้านบ้านดอนแดง ตำบลบ้านเสียว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม กำลังเก็บไส้เดือนดิน เพื่อนำไปขายหรือแปรรูปเป็นไส้เดือนตากแห้งครับ ไส้เดือนเหล่านี้จะออกจากดินเพื่อหนีน้ำท่วมในช่วงน้ำหลาก และจะเห็นภาพของชาวบ้านออกหาไส้เดือนเป็นประจำทุกปี กลายเป็นฤดูทำเงินให้กับคนในพื้นที่มานานหลายสิบปีครับ โดยชาวบ้านจะเริ่มเก็บไส้เดือนตั้งแต่ 6 โมงเช้า ไปจนถึงช่วงประมาณบ่ายโมง แต่ก็มีชาวบ้านบางกลุ่มที่ออกหาไส้เดือนในช่วงกลางคืน เนื่องจากอากาศเย็น และจะเจอไส้เดือนมากกว่าตอนกลางวัน
ขึ้นหลายก็เอาหลาย
ประมาณ 40 พู้นแหละ
เก็บมาได้จักมื้อแล้วครับ
โอ้ เก็บมาจักมื้อแล้วที่เฮาเก็บนี่
โอ้ย ก็เป็นอาทิตย์แล้ว
เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ กิโล 20 กิโลบ่ขาดดอก
เอา อันนี้ละ
จนฮอดแลงเลยแม่นบ่ครับนี่เก็บ
บ่ บ่าย 2 บ่าย 3 ก็กลับแล้วจ้ะ
มันเป็นขี้ไก่เดือนแบบใดครับแม่
ขี้ไก่เดือนแหล่
ไก่เดือนถาม
ขี้ไก่เดือนถามจ้ะ
คือมันมีอยู่สองช่วง คือกลางคืนก็มาครับ กลางคืนนี่ไต้ไฟ การแล้วก็เก็บ อากาศคืออากาศมันเย็นมันก็ออกครับ
ก็แสดงว่าตอนแลงที่ไต้ไฟเก็บจะได้หลายกว่า
ได้หลายกว่าครับ ไม้ตะเขียบนะครับ ขึ้นไป ตัวเล็กก็ไม่เอาครับ ปล่อย
ปล่อยไว้
ปล่อยไว้ครับ มันก็คงแม่แพร่ลูกไปอีก ขี้ไก่เดือนมันมีอยู่สองชนิด ขี้ไก่เดือนคอกาน คือคอลายนะครับ แล้วก็ขี้ไก่เดือนแดง ไส้เดือนแดงนะ 30 บานคือไส้เดือนแดงครับ 15 บานคือคอกาน
หลังจากที่ได้ไส้เดือนแล้วนะครับ ชาวบ้านจะนำมาล้างน้ำสะอาด ก่อนจะเข้าเครื่องรีดไส้ออกด้วยเครื่องประดิษฐ์เฉพาะ จากนั้นจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบจำนวน 2-3 ครั้ง เพื่อเข้าสู่กระบวนการตากแห้งกำจัดกลิ่น
เขาเรียกเครื่องผ่าไส้เดือนเลยครับ แต่ว่ามันจะมี เขาเรียกอะไรอะ คนที่ผลิตขึ้นมาขาย โดยทั่วไปต้องเป็นทีละตัว เพราะว่าใบมีดมันจะมีใบเดียว
ถ้าสองตัวมันก็จะเละ
สองตัวเละครับ เละทั้งคู่
อ๋อ ก็จะไม่ได้เลย
ครับ
แล่เสร็จเราล้างน้ำสองสามน้ำ
ล้างน้ำสองถึงสามน้ำแล้วแต่ สามน้ำก็จะดีครับ เพราะว่าเวลาตากเวลาอะไรมันจะตากง่ายครับ
การตากแห้งทำด้วย 2 วิธีนะครับ คือการตากแดดเป็นไส้เดือนแดดเดียว ใช้เวลา 1 วัน ส่วนการอบด้วยควันไฟใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมง ซึ่งกระบวนการนี้ยิ่งตากแห้งมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ราคาที่สูงขึ้น โดยตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 620 บาท ซึ่งปลายทางการส่งออกไส้เดือนตากแห้ง คือประเทศจีนและไต้หวัน เชื่อว่านำไปเป็นยาโด๊ป ยาชูกำลัง เพิ่มสมรรถภาพให้กับร่างกาย ปัจจุบันมีโรงงานหรือโกดังจีนครับ เข้ามาเปิดรับซื้อในพื้นที่ โดยมีข้อมูลพบว่าชาวบ้านตาลและบ้านดอนแดงในอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ส่งออกไส้เดือนตากแห้งมากถึงปีละ 100 ตัน สร้างมูลค่าการส่งออกทางเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีครับ
นครพนม เมืองงามริมฝั่งโขง เชื่อมโยงสัมพันธ์ไทยและลาว หลากหลายวัฒนธรรมงามค่า ไทยลาว เวียดนามและจีน ชวนคนหนุ่มสาว มาเที่ยวชมความงามอีสานเมืองสวรรค์ริมโขงนครนครพนม